สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขยับกล้องหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้วายพาออกมาข้างนอกนะคะข้างนอกท้ายหมู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเลือกสวนไร่นานี่แหละเนาะ ทีนี้วายมาเจอ ต้นแตงนะคะ ของคุณป้านะคะ ก็ขับขี่มาเรื่อยๆนะคะ เจออะไรถ่ายดะเลยนะคะเพื่อนๆ วายสไตล์บ้านๆลุยอย่างเดียวนะคะไม่เลย <laughs> ไม่ง้อไหนเลยนะ เนี่ย ไม่ง้อสถานที่ด้วยเนาะ สถานที่เจ้าบ้านตอนนี้กำลังไม่อยู่ เจ้าบ้านไปไหนไม่รู้เดี๋ยวก็กลับมาแล้วนะคะ เจ้าของบ้านไปเอา อาหารมาให้เป็ดนะคะก็รอว่าเราจะไปดูเป็ดของป้านะคะ เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมคะ จะเป็นแตงกวาเนาะแตงกวา แตงกวาแตงร้านนะคะเพราะว่าเขามีร้านเนาะ ถ้าแตงกวาจะ ก็มีร้านเหมือนเดิมเนาะถ้าเราทำมานี่ไงโตขึ้นมาละเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเห็นลางๆแล้วนะคะว่าลูกโตเป็นแตงกวานะคะ แตงกวา นี่ กำลังดอกออกดอกสวยด้วย นี่ถ้าเป็นหน้าแล้งนะคะเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า ยอดเนี่ย ยอดของแตงเนี่ยต้องเป็นเพลี้ยแน่ๆนะคะถ้าเราไม่ฉีด อะไรนะ ฉีดสารเคมีเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นหน้าฝนอยู่เพราะว่าฝนชะล้างเพลี้ยหรือว่าอะไรอะไรนะใช่ไหมคะ นี่สูงนะคะสูงสูงขึ้นไปเลย นี่สูงขึ้นไป นู่น ยอด โห ยอดชี้โด่งเลยนะคะสงสัย เจ้าของแตงจะต้องได้ ดึงลงมาแล้วนะคะ หลายรุ่นหรือเปล่า เพราะเห็นกำลัง นี่ช่อชูโดเลย โอ้ดก ลูกดกเหมือนกันนะคะข้างในเนาะ นี่เริ่มโตวันโตคืนแล้วนะโตวันโตคืนไปกินอะไรมาน้องนี่ไงนี่ไง อันนี้เป็น ชุดลุยป่านะคะก็จะเป็นสีแดงตลอดนะคะเพราะมันกระชับนะคะใส่แล้วมันกระชับกระชับ นี่ รูปทรงเหมือนจะเป็นแตงร้านมากกว่านะ แตงร้านจะเป็นยาวๆนะคะเพื่อนๆน่าจะใช่แตงร้านนะคะ แตงร้านจะมีรูปทรง ยาวๆใช่เรียกเหมือนกันปะนี่ไง นี่ก็เริ่มใหญ่โตขึ้นมาแล้วนะเดี๋ยว วายเดินขอดูก่อนนู้นไง โอ้โห โอ้พันธุ์สวยพันธุ์ดีด้วยนะ พันธุ์นี้ราคาดีด้วยนะคะ ในหมู่บ้านเวลาไปซื้อวันนั้นกิโลละ40 บาทนะ แต่ตอนนี้น่าจะแพงกว่าเพราะว่าเป็นหน้าฝนหรือเปล่า แตงแพงใช่หน้าฝนก็จะถูกลงเนาะ ประมาณกิโลละ20-30นี่มั้ง ส่วนหน้าแล้งเมื่อปีที่แล้วเนาะ หน้าแล้งที่แล้วนะไม่ใช่ปีที่แล้วหน้าแล้งที่แล้วนี่วายจำได้ว่า วายซื้อกิโลละ40นะคะไม่สวยด้วยนะคะแต่จำเป็นต้องใช้เนาะ นี่เราเลาะมาถึงขนาดว่าเรามาเจอ <laughs> มดนะ นี่เราเห็นลูกโตแล้วใช่ไหมหรือว่าตาฝาด ไม่ใช่มันเป็นใบนะคะเป็นใบของแตงเนาะ แตงรุ่นนี้ก็กำลังจะขึ้นนะคะอาจจะเป็นรอบแรกก็ได้นะคะเพราะว่า กิ่งเยอะ โอ้ ลุยเลยนะคะลุยเลย ป้านี่เลี้ยงมดด้วยนะป้านี่ ป้าเลี้ยงมดด้วยเหรอป้า <laughs> แตงข้างคืออีหยังบานนี่ เอาแตงข้างคือแตงอีหยังอะ แตงข้างเพิ่นว่า แตงข้างก็คือจะเป็นแตงร้านนั่นแหละเนาะ ก็คือจะเป็นแตงร้านนั่นแหละเนาะ เพราะลูกเขา จะลักษณะยาวๆนะคะเพื่อนๆสวยด้วยนะคะ โอ้ ชอบยอดนี้โดเดนี่ นี่ชอบนี่โดเด ว้าว โดเดถึงดวงอาทิตย์เลย โอ้โอ้โอ้ท้าทายหน่อยโอ้โหพลังแสงอาทิตย์ โอ้โหวายชอบจริงๆรูปพระอาทิตย์เนี่ย ก็พามาชมแค่นี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจเสมอมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมพี่เป็ดน้องเป็ดลูกเป็ดก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ